วันนี้นะง่วงนอนมากมากกินกาแฟไป2 แก้ว3 แก้วก็ไม่อยู่เพื่อนๆเลย กินกาแฟมานี้เนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ แบ่งปันกันไปมีแต่พี่แต่น้องเนาะมีแต่เพื่อนๆกันเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ เราต้องไปหลายบ้านหน่อยเพราะว่า สวัสดีนะคะคุณหาไทยทิพย์ คุณหาไทยทิพย์รู้สึกว่าจะได้แบบเขียนไว้อยู่เนาะ เพราะว่าเขาต้องออกต่างจังหวัด แต่พี่ไม่ได้ออกต่างจังหวัดเนาะ ได้อะไรกินตอนเย็นจ้าคนสวยนะคะ สวัสดีค่ะใครเนาะเป็นชื่อภาษาอังกฤษเนาะค่ะเนาะวันนี้ภาษาอังกฤษเยอะเยอะเพื่อนๆเอ้ย หิวข้าวตอนเย็นไม่มีอะไรจะกิน ยังไม่นึ่งข้าวเลย ก็เลย กินขนมรอก่อนรองท้องไปก่อน ตอนนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะกินขนม ขนมมันๆพี่ไปงานแต่งมานะวันเนี้ย แบงแต่ตี 4เลย เป็นแบบได้ครบประมาณ2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงก็ว่าไปเนาะเพื่อนๆเนาะโอ้ก็ถือว่าแบบ โอเคอยู่ค่ะก็ บ่ฮู้ว่าสัน ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ดีได้ก็ สวัสดีค่ะไปติดข้างหน้าเด้อต้นมะพร้าวเด้อ ก่อนเนาะถ้าเกิดยังไม่ดียังไม่หายเนาะ เพราะว่าตาเราต้องเอาไว้ดูเนาะเอาไว้มองเนาะมันก็ NIM เมื่อวานเห็นเข้ามาอยู่เนาะ ทำคลิปหรือเปล่าคะขึ้นเวทีไหม ขึ้นไลฟ์สดไหมคะถ้าเกิดขึ้นไลฟ์เหมือนคนต่างประเทศแวบไปแวบมาแวบไปแวบมานี่นะ พี่ก็ยังแบบ ไอ้นี่อยู่ แวบไปแวบมาอยู่เนาะ ช่องในบ้านยายประสิทธิ์นี่เนาะกับบางคนเพิ่นก็ผ่านไป ประมาณ2 คนแล้วค่ะตอนเนี้ยก็ยังก็ไข่แน่เนาะ ก็ยังว่าแบบ อ๋อ ทักทายช้ามัวแต่พูดคุยธุระหน่อยก็เลยเมื่อกี้นี่เนาะ <laughs> ก็เลย น้องหนิงเลิกงานหรือยัง ได้อะไรกินตอนเย็น เมื่อเช้านี้พี่ไปกินตัวปู <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ดีได้ก็ สวัสดีค่ะคุณหวาน ปังปังนะครับขอบคุณค่ะสวัสดีจ้ามาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะ พี่ยังตอนนี้พี่ยังถ้าเกิดลงเวทีนู่นแหละ ถึงจะไปบ้านญาติไป ไม่รู้ชาติไปเรียบร้อยกะมื้อนี้ต้องจังใดก็ต้องไป <laughs> ง่วงเท่าง่วงถ้าง่วงมากๆก็ต้องพักสักหน่อยเพื่อนๆเนาะ สวัสดีอ๋อคุณสุรศักดิ์บอกว่าสวัสดีเช่นกันครับโอ้ สวัสดีเช่นกันครับเนาะค่ะเนาะคุณอุไรไม่ได้ขึ้นเวทีเหรอ หาได้คำบอกมาจากใส่เนาะเพื่อนๆเนาะแต่ละมือแต่ละเว้นเนาะแต่ตอนนี้ก็คือกันก็บ่รู้ว่า เพราะว่าเรียนน้อยค่ะเรียนน้อยขอบคุณ นะคะที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ค่ะสวัสดีค่ะคุณภาษาอังกฤษแต่เมื่อวานนี้ก็จีนเนาะแต่โต๊ะจีนก็ไปกิน ข้าวที่งานโต๊ะจีนเมื่อเช้าเนี่ย พี่สาวเก่งจังจ้าไม่เก่ง โอเค ชื่อเล่นก่อนเด้อเอาชื่อเล่นก่อนเนาะมีธุระกับว่ากันเนาะค่ะเนาะเขามาเป็นกำลังแรงใจให้ยายประสิทธิ์ก็โอเคก็ดีใจแล้วค่ะเนาะเพื่อนๆเนาะดีใจหลายแล้ว เพราะว่าต่างคนก็ต่างแบบมีแบบ อ๋อเพื่อนๆเอ้ย ตื่นเช้าหลาย <laughs> ตื่นแต่เช้าหลาย ภาษาอังกฤษ SEE เนาะเพื่อนๆเนาะ SEE ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ แต่อ่านยายประสิทธิ์อ่านภาษาอังกฤษ ไม่เก่งนะคะไม่ออกด้วย สวยของพี่ กับศรีสะเกษหรือยังเอ่ย ตาลิงตาลายไปแล้วเอาเพื่อนๆเนาะ แต่บ่มัดกับ <laughs> มัน ใครเนาะอยู่หน้าบ้านเนาะ เห็นแวบไปแวบมาอยู่
ระวังไอ้น้ำเห
เปลี่ยนกันขับกับ พ่อบ้านที่บ้าน